ไม่เอกชนเอา วัคซีนเข้ากีดกัน ไม่ให้เอาหลายๆเจ้าเข้ามา แล้วก็ให้พวกของมึงได้ ไฟเซอร์เข็มละ600ของไอ้ธนินท์ เจียรวนนท์ก็600แล้วของมันเฮงซวยด้วย ไอ้สัตว์ กูขอสาปแช่งมึงเลย บาปกรรมที่มึงทำกับประชาชนทั้งประเทศอะไอ้สัตว์ ถ้ามึงสั่งไฟเซอร์สั่งหลายๆเจ้าไฟเซอร์เขาเสร็จตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน63แต่มึงไม่ยอมสั่งไม่ยอมวางมัดจำไม่ยอมทำสัญญากับเขา คุย สัตว์ วันนี้ตาย15ศพอะมึงว่ายังไง ตอนนี้มันตายกันหมดทหารก็ตาย ทหารในกระทรวงกลาโหมผู้หญิงตาย เขาปิดข่าวตำรวจตาย พยาบาลตาย ลูกจ้างวัดสันตายฉีดไอซิโนแวค ราคาของมันกับไฟเซอร์เท่ากันเลย600แต่มึงไม่สั่ง มึงกักให้พวกของมึง สัตว์งบซื้อวัคซีนเพื่อประชาชนมึงกักคุยแต่มึงไปซื้ออาวุธให้พวกทหาร ทหารแม่งก็เหี้ย600,000กว่าคนรับใช้คนตระกูลเดียวคุย ไม่ได้คิดจะทำเพื่อประชาชนทั้งที่เงินเดือนที่พวกมึงแดกคือภาษีของประชาชนไอ้สัตว์